ความฝันครูเบียร์ อยากเป็นอะไรกับพี่เนเอา ไม่มีใครสูงกว่าใครต้องเท่ากัน เนาะมันก็น่ารักนะ
นี่ไงเท่ากัน
หนูยอมต่ำกว่าพี่เนี่ยอยู่ที่ไหนคะ ลานาครับ บ้านๆแต่ใจบางที่เขาก็คำว่าบ้านๆมันก็ไม่จำเป็นต้องบ้านทุกอย่างนะตัวเองเนาะอุ้ย
ท้องเริ่มตึง
นางตาก็ยอง FC เพชรบุรีสวัสดีครับ <laughs>
ไม่มี นี่
อะไร
เข็มกลัด
เข็มกัด เข็มขัด
เข็มขัด
พ่อว่านสวัสดีครับพ่อเอ็ม
สวัสดีครับ
พี่เนควรนอนตาคือไม่ไหวเปล่า ง่วงเหรอ พ่อสวัสดีครับ
เหมือนห้องแล้ว
น้องเนยสวัสดีครับพ่อเบียร์นะขอบคุณครับรอขึ้นนะพี่เน
แล้วไปยอมนอนก่อน อยู่ลานากันแล้วใช่แล้วครับ
อยู่ร้านนะคะคิดถึงคุณเบียร์จังเลยไม่ได้สวัสดีครับ ถึงครับสวยครับผมครับ
เพลงน่านอนมาก
ตาคือตะร่วงพี่ออนสวัสดีครับสวัสดีจ้าคนสวยสวัสดีค่ะ พาพี่เนไปฉีดรถเหนียงด้วยหรอเลยไปเปล่า ไปเปล่า
ไปทำข่าว
โอเค
เกือบร่วงเกือบร่วง
<laughs> ทำรายการอยู่ไหนอยู่พัทลุงครับ หน้าใกล้กันนะคะครับ โอเบียอย่าลืมทำคลิปครับผมน้องเบสชนการสวัสดีครับ ชนการ
เล็บเอียง
คลิปอีหยังครับเหงาจุงเบสบอกมาจ้ะ
มา
มาป่ายอมนะ
มาปลายอม
เอามาพัทลุงก็ได้นี่มาลานนะ
มาปลายอมดีกว่า เดี๋ยวพี่จะกลับแล้ว
อ่ะ
รีบกลับไหม
เอ๊ะทำหนูเหรอ
อ้าปากดูดิอะไรติดปากอยู่
<laughs> น้ำลายน้ำลาย น้ำลาย
กัดปากให้ดูหน่อยก็บอก
<laughs> มาจ้ะน้องเบสมาจ้ะ มาเปล่าบอกแป๊กไปรับจ้ะ2,900 คนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครูอย่าลืมทำคลิปอะไรบ้างกับอยากให้ทำคลิปอะไรบ้างบอกมาจ้ะ เดี๋ยวหนูทำให้นะคะรอ Q&A Q&A นะ
ครับ
ครับ Q&A กับอะไรครับ SG พี่เนพี่พีชสวัสดีครับ
Q&A กับ A&Q
ครับ FC ป่าบอลครับ
<laughs>
โคเวียใส่ยางฟันสีตอนแรกใส่สีม่วงตอนนี้เป็นสีดำแล้วเนี่ยนะ มันเปลี่ยนสีเอง
พี่ใส่สีขาว
คลิป ASMR จ้าเอพี่พีชจ้าเอ พ่ออยู่ไหนครับพ่อบ้าน เอาเนยทำอะไรอยู่เพลงโซฟาออกเมื่อไหร่
ออก
เดี๋ยวจะไปถ่าย MV ที่อีสานแล้วก็
ใช่แล้วครับ
วันที่12นะคะเรามีงานใหญ่นะคะงานใหญ่ที่หนองคายนะคะ วันที่ 12มีงานใหญ่ที่หนองคายถือว่าใหญ่อยู่นะ
โอ้ พี่จอมยกโต๊ะไปนู้นก็ยกโต๊ะไปไว้บ้านหลังนู้นเลย
ทำไมอ่ะ
<laughs> โต๊ะในห้องนี้ก็ยกไปไว้แล้ว
อ๋อ วันที่12มีงานอยู่ที่หนองคายนะคะวันที่12เดือน12นะคะ วันที่12เดือน12 12 12นะคะเปิดดวงบวงลำบวงสรวงที่คำชะโนดนะ วันที่12นะคะ แต่ว่าเสร็จงานที่ใต้ก่อนแล้วก็ก่อน คือต้องไปถ่าย MV ด้วยของแมนอาร์ด้วยนะ
ครับ
ที่
อ่านทันไหมครับ <laughs> อ่านไม่ทันแล้ว
อ่านไม่ทันค่ะ
อ่านทันบางคนครับ
ก็มีถ่าย MV เพลงโสภาที่อีสาน
ใช่แล้วครับผม
ไม่สกลก็อุบลหนองคายนะประมาณนี้นะคะแล้วก็
ครับผม
วันที่12ก็จะมีลำบวงสรวง ปู่ศรีสุโธนะคะย่าศรีปทุมมาอยู่ที่คำชะโนดนะคะ
ใช่
แล้วก็จะกลับลงมาที่ใต้นะคะมีงานที่สุราษฎร์อีก
ใช่แล้วครับ
อันนี้ก็มาทำงานที่นครใช่ไหม นครมาถ่าย MV แล้วก็มาถ่ายรายการนะคะ
เขาบอกขอสามท่าสามท่าบ้าบ้า
เขาบอกไปเอาเตียงมาไป
ทำไม
เขาขอสามท่า
ตลกตลก
<laughs> อะไรนะ ศักดิ์สิทธิ์จริงย่าศรีปทุมมาใช่ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาพญานาคเป็น พูดมาแล้วขนลุกเป็นอะไรที่
ถ้าผมดัดฟัน
คือสักการะ
ผมจะเยอะไหม
เป็นโอ้ยต้องทราบดีครับเป็นถือนะคะนับถือ
ถ้าผมดัดฟันผมจะเยอะ
สำเนียงเรื่องไปใต้แล้วครูจริงหรือเปล่า จริงเหรอคะ
ตอนนี้อยู่ไหนอยู่ลานนาครับผม
แม่โบสวัสดีครับน้องเนน้องซ่าสวัสดีครับ แต่ว่าเราก็จะไป
ตาหายแล้วครับ จะไปลานนา
ไปแล้วนะ ก็จะไปวัดเจดีย์ไข่ด้วย วันที่ถ่าย MV นะคะ จะไปวัดเจดีย์ไข่ด้วย
ใช่ครับ
อะไรนะน้อง ปีที่แล้วกลับมาบอกหวยถูกกันเบิดเลยยกเว้นหนูสันจริงเปล่า น้องเนย พุงไม่มีพุง มากระบี่อีกไลฟ์เพิ่งไลฟ์ค่ะ
อยู่ เอ็มทันสวยครับ
จะสัญญกรรมอะไรเปล่าพี่เนเงิน
ทำไมไม่ได้หลุดเนี่ยไม่ปิดแจ้งเตือนนะ
ไม่ปิด
สวัสดี12,500คนครับ
1,600 คน
บอกว่า10,000กว่า
เอาแล้ว10,000ก็10,000นะ
เชื่อไหม
ไม่
คุณดูยังไง3,600คน
แล้วพี่ดูยังไง12,000 คน พี่ดูยังไง พี่ดูหัวใจตรงเนี้ย
เออ
เนี่ยเขาดูกันตรงนี้แต่
นี่ไง
เขาดูกันฝั่งนี้
อ๋อ
ไม่ยิ้มมือ
พี่ดูผิด ข้างไง
Hi-Q1 Plus Super Gold สูตรเสริมภูมิต้านทานที่ดีที่สุด มี DHA 2FL และซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะ สมองพร้อม ภูมิคุ้มกันพร้อม ก็พร้อมผ่านอุปสรรค
ง่วงนอนแล้วตาเริ่มลายแล้ว
รู้สึกว่าไม่ใช่แค่ TikTok ที่โดนเป็นการเฟซ TikTok IG โดนไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้พอขี้เกียจลงรูปไม่ค่อยมีเวลาลงรูปแล้วทีนี้ก็หายไปเลย
เถียงกันไปแล้ว
ครูเบียร์ค่ะอันดาสู้ๆนะคะไม่น่าใส่มาขอบคุณครับยิ้มก่อน จะแต่งเมื่อไหร่ครับ
แรงใต้สักคำ
แรงตายไม่ชัดเพราะพี่เพิ่งหัดเมื่อวานนี้ ตั้งแต่เจอน้องคนดี หนุ่มพัทลุงอะไรล่ะปลาพะเยา
<laughs>
ป่าพะยอม
พองปยาวัววัว
ครูเบียร์
เจ้าถิ่นป่าพะยอม
ครูเบียร์ไม่ค่อยสวยแล้วอ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ชมนะคะ
<laughs> กูเบียร์อ้วงแล้ว
พี่อยากให้หนูแต่งตัวสวยไหมล่ะ ก็เอาจะทุกคนจะให้หนูแต่งตัวสวย อันนี้คือบอกว่าเป็นกันเลยนะ
พูดกลางเลย
พี่จะให้หนูแต่งตัวสวยเลือนพี่ว่าได้เด้ เพราะพี่ใส่เสื้อยืดใช่ไหม
อ่า
แล้วถ้าหนูแต่งตัวสวยอ่ะ มันก็จะลื่นกันแมันบ่
อืม
แต่ถ้ามือใดที่พี่ใส่เสื้อเชิ้ตตั้งสะหนูแต่งตัวสวยเลยนะ แต่ว่ามื้อนี้พี่ใส่เสื้อยืดใส่กางเกงแบบเนี้ยมันแต่งตัวมันบ่แมทกันไงเข้าใจบ่ล่ะมันก็ย่างนำกันยากแบบมันก็เป็นผู้หนึ่งเขินผู้หนึ่งแต่งตัวดีจั่งซี้ แต่ถ้ามื้อใดพี่ใส่เชิ้ตจั่งซี้หนูก็แต่งตัวสวยได้จั่งซั้นน่ะพี่เซาเป็นคนขี้ร้อนแล้วใส่เชิ้ตได้แล้ว เข้าใจบ่ คันพี่ใส่เสื้อยืดหนูก็ต้องได้ใส่เสื้อยืดนำพี่ แม่นบ่ทุกคน แม่นบ่ ความคิดน่ารักนี่ไหมความคิดน่ารัก
ไม่เหมือนกูซิน นี่
เออเห็นบ่ครูซินกับฟุก ผู้จัดการเขาเป็นไง ผู้จัดการเขาแต่งตัวสวยฟุกก็เชิ้ตเห็นไหมล่ะ เมื่อก่อนฟุกก็มีแค่เสื้อยืดเห็นไหม แมนนะบ่แมนแบบไหนก็สวยในสายตาพวกพี่หมดนั่นแหละแม่นบ่ ความฝันครูเบียร์ อยากเป็นอะไรกับพี่เนเอา
<laughs>
หนูได้ตามสวัสดีค่ะ น้องเบียร์พูดถูกค่ะอะไร น้องเบียร์หนู น้องเบียร์พูดถูกค่ะเราจะต้องดูกัน เป็นหลักตลอดใช่ มันหนูบ่อยากใส่เรือนนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาแต่งไม่ใช่ไม่ค่อยมีเรามีเวลาแต่งตัวถูกต้องไหมแต่เราอยากใส่ให้มันสบาย
ใช่
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีงานเราก็เชิ้ตได้รองเท้าผ้าใบถ่ายงานได้แต่แบบถ้ามันเราไม่ได้ทำอะไรวันนี้มาที่ร้านพี่จอมเรามากินข้าวธรรมดามาเหรียญธรรมดาเขาก็เลยใส่เอียงอะไรที่มันใส่แล้วมันรู้สึกว่าสบายตัว พี่เน่ก็เลยใส่เสื้อยืดมานะคะ พี่เน่ก็เลยใส่เสื้อยืดมาแล้วหนูก็ใส่เสื้อที่มันสบายตัวมานะคะ ต้องเหมือนกัน
<laughs>
ไม่มีใครสูงกว่าใครต้องเท่ากัน เนาะมันก็น่ารักนะ
นี่ไอ้ตาก่อน
หนูยอมต่ำกว่าพี่เนี่ยอยู่ที่ไหนคะ ลานาครับ บ้านๆแต่ใจบางที่เขาก็คำว่าบ้านๆมันก็ไม่จำเป็นต้องบ้านทุกอย่างนะตัวเองเนาะอุ้ย <laughs>
อะไร